สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาจับน้องแรบบิทอาบน้ำกัน นี่อยู่ในนี้เลยอยู่ในตะกร้าสีชมพูเลยนะคะ แล้วก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ นี่ และปิดพร้อมปิดประตูด้วย
ใจ
นี่นะคะเราก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะ ตอนนั้นที่เราพาน้องแรบบิทไปหาหมอนะคะ เราไม่ได้อาบน้ำให้น้องแรบบิทเลย เราก็เลยไปหาหมออีกที เพื่อซื้อสบู่อันนี้มานะคะ เขาบอกว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราก็ ใช้ให้แรบบิทมาตลอดเลย แรบบิทไม่ได้อาบน้ำมาเดือนหนึ่งแล้วนะคะ
เจเจ
น้องแรบบิทมาเสนอตัวหน่อย
อี
มาเสนอตัวหน่อย
อี อีเจ
เราก็ลูบไปทางน้องนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ให้เห็นนะคะว่าน้องแรบบิทอาบน้ำยังไงเพราะเราต้องตั้งกล้องด้วยนะคะ แรบบิทจะขึ้น
ปอ
เดี๋ยวนะอันนั้นทิ้งก่อน มันต้องล้างน้ำให้แรบบิทก่อนเซ่ อย่ารีบก่อนนะ
เหรอ
แล้วก็เอาขัน ล้างขันอันนี้ เอาน้ำล้างอันนี้น้ำล้างอันนี้แล้วก็ใส่น้ำมันต้องลูบตัวแรบบิทก่อน
ไป
อ่ะตอนนี้ต้องปิดแรบบิทก่อนนะคะเพราะว่าน้องแรบบิทจะออกแล้ว ไม่ได้เทไปเลยไม่ได้นะ
เอ
แล้วอาบน้ำกระต่ายบ้านนี้นะคะเราก็
อัพ
จะอาบน้ำให้มัน นุ่ม หน่อยนะคะไม่อาบน้ำให้แบบอยู่ดีๆก็อาบไปเลยนะคะไม่ได้ เราจะใช้มือ อันนี้เราไม่ได้สอนวิธีการอาบน้ำนะคะ แต่ว่า เรามาให้ดูน้องแรบบิทอาบน้ำกันค่ะว่าน้องจะดื้อจะซนขนาดไหนหรือว่าน่ารักขนาดไหนนะคะ
เอเอ เอ
ดูกันเลยค่ะ โอเค ไม่ต้องใส่ก่อนไม่ต้องใส่ no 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 น้องแรบบิทเสนอตัวเลยน่ารักว่าเกยทุกคน น้องแรบบิทอะคือ เขาเป็นสัตว์กลางคืนแล้วตอนกลางคืนมันต้องหนาวใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ร้อนมากๆเราก็เลย ต้องมาอาบน้ำให้น้องแรบบิทกัน
ลา
เดี๋ยวตรงนี้มาลูกมา เดี๋ยวน้องแรบบิทก็จะฉี่เพราะน้องแรบบิทหนาว น้ำวันนี้เย็นมากเลย เราจะไม่อาบน้ำบนหัวน้องนะคะ น้องจะออกแล้วน้องหนาว แต่น้องเหม็นมากเลยอ่ะ นี่คือเปิดประตูเปิดฝาตะกร้าตั้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ น้องแรบบิทกระโดดออกเลย ตอนแรกเรานึกว่าน้องจะไม่กระโดดออก
C
สรุปแล้วน้องก็กระโดดออก
R
อย่าเพิ่งใส่สบู่ เราต้องล้างให้ทั่ว แล้วเดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาน้องแรบบิทไปเป่าขนกัน
ไม่
ใช้พัดลมนั่นแหละ แล้วก็พาไปเป่า
E
เนี่ย
E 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 U
วิธีอาบขนยังไง
E E U
ไม่ต้องใส่ก่อน ซื้อมา60 กว่าบาทนะคะ ใช้ไป เดือนหนึ่งยังไม่หมดเลย เพราะว่าเราไม่ได้อาบน้ำให้น้องแรบบิททุกวันนะคะ
B
เราจะปล่อยน้องแรบบิทแล้วก็อาบน้ำอีก แล้วก็ปล่อยน้องแรบบิทแล้วก็อาบน้ำนะคะ
E
เพราะว่าเรากลัวน้องจะเป็นหวัด
E R
เราจะไม่อาบตรงน้อง
E
หน้าน้องนี่เราจะไม่อาบ
B B
แล้วเราก็จะใส่สบู่เข้าไป ใส่ นะ พอ พอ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 
B
แล้วก็ เราจะใช้สบู่นะคะ ลงไปในน้ำ แล้วก็ตีให้มันเป็นฟอง เหมือนเวลาเราซักผ้าค่ะ ว้าวน้อง โอ้ย น้องไม่ชอบอาบน้ำนะคะ เหมือนแมวเลย แต่ว่า กระต่ายจะอาบน้ำง่ายกว่าแมว นี่เราตีให้มันเป็นฟองแล้ว แล้วก็เอามาถูตัวน้องเลย
L E
เรากลัวอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่น้องแรบบิทอาบน้ำนะคะ คือเรากลัวว่าน้องแรบบิทเขาอ่ะ น้องเขาอ่ะชอบเลียขนกัดอะไรแบบไม่รู้เรื่องนะคะ
E
เราก็กลัวว่าน้องเขาอ่ะ เวลาเราถูสบู่ใช่ไหมคะ อยู่ดีๆน้องอ่ะ ก็จะไปเลียสบู่ เหมือนกับน้องเอาขน เป่าขนตัวเองให้แห้งอย่างเงี้ยค่ะ
B
แล้วเราก็จะไม่ให้น้ำมันเข้าตาหรืออะไรโดนอะไรน้องนะคะ
B
เหมือนเลี้ยงนกบิดเหมือนลูกเลย
E L
นี่คือเราตีจนเป็นฟองมากเลย
E E O L
เราก็อยากจะแบบที่แบบว่าลาดเข้าไปนะคะ แต่ว่า ตัวน้องสั่นด้วยค่ะ พอแล้ว อันนั้นไปเทน้ำ ไปเทน้ำมา ไปเท อย่าให้มันออกมานะ ให้มันเข้ารูนะ อย่าโดนโทรศัพท์ แล้วก็ อัพ
ลู ลู อีปู
ยังไม่เสร็จ เฮ้ยทำไมน้ำมันไม่ออกเลย
ลู เร็ว ลู